<laughs>
เองตัวสัตว์จะติดเลยจับโปร
เออบางนื้อนะเปลี่ยนมาตัดเจียวตัว
ไปก็ โมตังดึกก็ จับโอ้ย
<chuckles>
ไปก็ครั้งนี้ในครั้งแล้วกระตินครั้งแล้วก็
<chuckles>
สี่ละยี่สิบก็ขายมาแล้ว ถ้าเป็นชื่อพี่หมูเข้ามาเหมานี่แล้วแต่จะให้เลยค่ะ
บางครั้งเราก็ไปดึงเราได้เนาะมันเกรงใจเขา
ใช่แกซื้อแกซื้อบ่อยอ่ะ
เออ
บ่อยมาก
สวัสดีค่ะ จากนู้นเจ้าของงานอยู่นู่นนะคะ สวัสดีค่ะ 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 เจ้าของงานเต้นอยู่ วันนี้พี่วันดีจะไม่ใส่ชุดสวยนะคะ จะให้ต๊อกแต๊กใส่ชุดสวยคนเดียว สวัสดีค่ะแม่นัน <chuckles> มีความสุขมากๆนะลูกต๊อกแต๊ก แม่นันกิน อันนี้แล้วของหวานแตงไทยค่ะแม่นันค่ะ ของหวานแตงไทยนี่ <chuckles> นี่ของหวานแตงไทย
อร่อยมากเลยค่ะ
มาค่ะแม่นัน สุขภาพแข็งแรงตลอดไปขอบคุณค่ะ หนูต๊อกแต๊กมาแล้ว <chuckles> สวัสดีค่ะ อันนี้พี่ๆช้างก็มานะคะ มีพี่น้ำหวาน <chuckles> ขอบคุณค่ะพี่ทาโร่ มีพี่น้ำหวาน พี่ทาโร่ น้ำฝน พี่ดอกแก้วนะคะ พี่นาซ่า บานเย็น พี่กฐิน อ่า พี่วันดีนะคะ <chuckles> หิวเลย <chuckles> สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ นู่นเจ้าของงานอยู่นู่น เดี๋ยวเราจะออกมาแล้วนะคะ จะออกมากินผลไม้กันแล้วนะคะ พอดียังรอควาน เมื่อกี้ควานไป ไปนาแล้วรถติดนะคะ อยู่ที่นาฝนตกหนักมากเลยนะคะ ฝนตกหนักมากเลย ต๊อกแต๊กมาแล้ว นู่นมาแล้ว ต๊อกแต๊กชัดหรือเปล่าเนาะ ชัดไม่ชัดคอมเมนต์ได้เลยนะคะ มาแล้วเจ้าของวันเกิด นี่ มีพวงมาลัยด้วย โอ้
อ่า
พวงมาลัยจากแม่แอนค่ะ
อ่า Happy birthday
<chuckles>
อ่า Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าเลยลูกเป่าเร็ว แตกเป่าเร็ว โอ้ยแม่แบงค์จะเป่าก่อนแล้ว <chuckles>
อ่า ไอ้เรียนเท่าเรียนถ้วยเท่าหรือบ่บุญจางนั่น
<chuckles>
นายนางนั่งเรียนโตโซ่เจ้า
มันลิ้นถ้วยถ้วยนั่นถ้วย
นี่มาแล้ว โอ
อ่ะขอบคุณค่าด้วยข้อบคุณค่าด้วยขอบคุณค่าด้วย
ขอบคุณค่าด้วยลูกขอบคุณค่าสวยๆเร็วน้องน้องน้องแต๊กขอบคุณค่าสวยๆเร็ว
ค่าแล้วอ่า
บาย <chuckles>
เอา
<laughs> โยกโยกโยก
ขอบคุณค่าด้วยขอบคุณค่าด้วยแล้วขอบคุณค่าแล้ว เดี๋ยวจะวิ่ง
หัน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 เข้าหันเข้า โอ้ยดูค่ะ
เรียนนะข้าวต้าเรียนเลย
อุ้ยวันนี้ต๊อกแต๊กกินนะคะ แม่แม่วันนี้ต๊อกแต๊กกินด้วยนะ <chuckles>
ปิดมา
โอ้
ปิดมา ปิดมา
โอ้วันนี้ต๊อกแต๊กกินด้วย นู่น
อะไรนะดอกแก้ว
ปกติยืนโยกนะคะ วันนี้สงสัยหิวจริงๆ
เราได้กินโต๊ะจีนของน้องต๊อกแต๊ก
แล้วก็จะมีพี่ๆดอกแก้ว ในดอกแก้ว <chuckles> เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่คนนี้อยู่ พี่วันดี มีพี่วันดีเอา
อยู่กับช้างตัวอื่นคือดูตัวเล็กไปเลย
<chuckles>
ยกมือไหว้ขอบคุณค่าหน่อยแก้ว
แขกเต็มบ้านเลยลูก ขอบคุณค่ะ นี่ดอกแก้วนะคะ นะ นู่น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 ค่ะเจ้าของวันเกิดกินใหญ่เลย
เจ้าเจ้าของวันเกิดอุ้ยขอพวงมาลัยได้ไหมนั่น ฮะ <laughs> ทำไมได้พวงมาลัยสวยแท้วะ
<chuckles> ครบสองขวบนะคะ พวงมาลัยสวยๆจากแม่แอนนะคะ
กระเป๋านะปลักเลยกูปลักบ่มือ
โอ้
<chuckles>
เอาเป็นตาตัว
ตอนแรกบอกว่าบ้านเราเองกิน กินเลย <chuckles> ปกติไปบ้านคนอื่นต๊อกแต๊กจะเกรงใจ <chuckles> อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่สนับสนุนมานะคะ จากแม่ยุ แม่ยุ้ย แม่แอนนะคะ คุณแม่วราคณานะคะ แล้วก็คุณแม่จันเพนนะคะ แล้วก็ คุณแม่นานานะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนอนดู ตาแตกกินใหญ่เลย โอ้ย วันนี้แตกไม่ยืนโยกนะคะทุกคน
กินอย่างเดียวเลย
แตกบอกหนูหลับเมื่อกลางวันหนูหลับอย่างเดียวเลยนะคะ หนูก็เลยไม่ได้กิน อันนี้กินอย่างเดียวเลย
ขบ้านก็หิวน่ะเนาะเนาะ
วันยะเรียกเธอเริ่มเปล่า
<laughs> สุขสันต์วันเกิดต๊อกแต๊กสวัสดีค่ะแม่นานา
จบกันแล้ว
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวนะคะ
ลงไปแน่
วันนี้ลูกสาวกินนะคะ วันวันนี้ไม่ยืนโยกดูแขกนะคะ ไม่ตื่นเต้นละ
แล้วดูรอจินะเขาได้
ค่ะ พี่รีซอร์ขอบคุณค่ะ ช้างเยอะค่ะ วันนี้ก็จะมีดอกแก้ว
บอกแค่วันดีขอบคุณค่าสวย
อันนี้ดอกแก้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะแม่แอน พี่วันด
ๆสวัสดีสวัสดีค่ะแล้วแล้วสวยๆแล้ว
ี พี่น้ำหวาน โอ้โอ้ย <laughs> แต่ละคน
สวัสดีครั บ
เออ น้ำหวานสวัสดี
ค่าดัง
อันนี้สวะน้ำหวาน พี่นาซ่า บานเย็น
ไปแน่กบเลยแน่
น้ำเพชรแตงโมนะคะ อ่า แล้วก็ พี่ทาโร่
ครับกูหวย
พี่กฐินนะคะ แล้วก็บ้านเรา
ไม่ถูกกัน
สวัสดีแม่แอนค่ะ สวัสดีแม่ยุนะคะ วันนี้ลูกสาวแม่แม่ไม่ยืนมองนะคะ สงสัยได้พวงมาลัยมั้งแม่แอนค่ะ ลูกสาวได้พวงมาลัยวันนี้ลูกสาวยอมกินผลไม้ด้วยนะคะ ปล่อยมาปุ๊บแบบกินผลไม้เลย
ๆว่า
พวงมา
<laughs> ไ
เจ๊เออ
ลัยขอได้ไหมล่ะ
ป
ตัวแม่เนี่ยเต้
พวงมาลัยน้องต๊อกแต๊กขอได้ไหมล่ะ
<laughs> หวงเตาแตกหวงนะคะ
อ้าว
โอ้พวง
อ้าว
ออกงานได้แล้วนะคะ ออกงานได้แล้ว แต่
นาว่าโนบายเรียน
อยู่กับคุณยายนะคะ พี่วันดีอยู่ด้านนู้น
อาเจียงวีว่าโนตรีนั่นชุดแล้ว
แขกมาเต็มบ้านเลย สวัสดีคุณแม่วังทองค่ะ
ถ้าคุยกูกันแล้ว
<laughs>
แล้วกูเป็นอะไร
จับดีๆนะ <laughs> เดี๋ยวพวงมาลัยปลิว
กินดีๆลูกกินดีๆ
ควานจ้องอยู่นะคะ ตอนนี้แม่ควานจ้องแล้ว <laughs> พวงมาลัยสวยๆจากแม่แอนนะคะ
นกอาเจียงคือว่าไม่ละแต่ยุคเที่ยวนะโน
น้องเปิ้ลน้องเปิ้ลก็มาครับผมน้องเปิ้ลกำลังมา
อ๋อ น้องเปิ้ลกำลังมา
ก็ปลอดภัยหรือ
ตะกว้าง
ก็ปลอดภัยหรือ
อันนี้น้องเปิ้ลนะคะ โอ้มากินกี่เชือกนี่
เนาะตรงกุยนะว่า
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
สิบสามเชือก
เจ็ดโอ้
นี่ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สิบสามเหรอ
เก้า
สิบแมนบอก
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
แต๊กอร่อยไหมแต๊กดู
แค่อร่อย
แต๊กแต๊กอร่อยมากเลยอ่ะวันนี้แต๊กแต๊กอร่อยกว่าใครเลยอ่ะ ต๊อกแต๊กอร่อยกว่าเพื่อนเลย
กินยางอะไรเลย อิ่มหนำสำราญแล้ววันนี้ เอาไว้ให้น้องเปิ้ลหน่อยมาหลังเขานี่
อ่าเดี๋ยวนะคะ แต่ละเชือกแบบ อ้วนท้วนกันหมดเลย
โอ้ยขาดเวลาเด้อ
นี่ค่ะ โอ้แต่แต่อยู่ไกลๆนะคะ จะมีกันหลายเชือกเลยนะคะ <chuckles> <laughs> ใช่ค่ะแม่แอน วันนี้เจ้าภาพนอนทั้งวันเลยนะคะ และเพิ่งตื่นตอนที่ฝนตกเองค่ะ จัดผลไม้เสร็จแล้ว ตอนแต่ยังไม่ตื่นเลยอะ
ดูสิวะ
เออ
เด็กขามจริงนะ
ข้ามด้วย
<laughs> กัดรับรอง
ตอนนี้ทุกคนกำลังจ้องสร้อยคอตอกแตกอยู่นะคะ <laughs>
นั่งจะไปโมเลยกินไปตัวมาหลังคนเดียวพอ
แบ่งนาซาด้วยนะ <laughs> ไม่ได้อาบค่ะแม่ยุ ตอนแรกจะเอาออกมาอาบนะ แต่ว่าถ้าเอาออกมาก็คือแบบทั้งยายแม่นะคะโวยวายกันใหญ่เลย ขยับตัวไม่ได้เลยขนาดแต่งตัวต้องเอาเสื้อผ้าเข้าไปแต่งข้างในเลยนะคะ คือควานก็ไม่ครบ เราก็รอควานด้วยเมื่อกี้ควานไปนาแล้วรถติดที่นาอยู่นะคะ กว่าจะมา
เรื่องมันลำเพิ่มเนอะ
แต่จะเริ่มงานตั้งแต่บ่ายสามแล้วนะคะ ก็เลยต้องรอก่อน
แต่ใจกูไปเลย
สวัสดีคุณแม่วันเพ็ญค่ะ ตอนแต่คิดถึงนะคะ
แพ้ไปคือป้อง
คุณแม่วันเพ็ญสวัสดีค่ะอ๋อนะคะ กินอร่อยเลยต๊อกแต๊กโอ้วันนี้ต๊อกแต๊กไม่เห็นต๊อกแต๊กโยกเลย อย่างเดียวเลยค่ะ <laughs>
น้องนวันอายุสิบสามปีเลยเล็กกว่าเพื่อนเลย อายุขนาด
วันดีอายุมานะยายหนู
สี่ปีสิบเดือน
สี่ปีกับสิบสามปีอ่ะตัวเท่ากันเลย
นี่สี่ปี
พี่น้ำหวานอายุสิบสามปีนะคะ ตัวเท่าพี่วันดีเลย ตัวเท่าวันดีสี่ขวบเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องอะไรนะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ พี่ปลายเบนขอบคุณค่ะ
พี่น้ำหวานสิบสามปีโตเท่ากันเลยครับ
<laughs>
โตเท่ากันเลย
ได้กินอิ่มๆเลยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนนะคะ <chuckles> อายุสิบสามตัวเท่าสี่ขวบใช่ พี่น้ำหวานเขาตัวเล็กค่ะ เขาเขาตัวไม่โต ตัวโตไม่สมวัยอะค่ะ ตัวโตไม่สมวัย อายุสิบสามแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเล็ก
โมนาโมนากีเตอร์
เจ้าของวันเกิดไม่ขยับตัวเลยนะคะ กินอย่างเดียวเลยอะ โอ้โฮ สุดยอดเลย สงสัยปลื้มอกปลื้มใจนะคะ วันนี้ได้สร้อยคอจากแม่แอนนะคะ <chuckles> ได้พวงมาลัยจากแม่แอน ไม่ขยับตัวเลย กินอย่างเดียวเลยค่ะ
จ้านะ ดึงไปก็อาหารในรีบ มือกล้องก็เยอะนะครับหนุ่ม
แต่ผมยังอยู่ข้างบนอยู่กับเขาเลย เขามุมสูง
พี่เปิ้ลอยู่มุมสูงนะ มุมกล้องน้องเปิ้ลมุมสูงเลย
แบ่งแบ่งกันเด้อพวงมาลัยเด้อ
<laughs> พวงมาลัยแบ่งกันเด้อพวงมาลัยเด้อ ใครได้พวงมาลัยบอก <laughs> ตอกแตกใครได้พวงมาลัยแบ่งกันเด้อ สุขภาพแข็งแรงขอบคุณนะลูกขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคำอวยพรเลยนะคะ สองขวบแล้วนะคะแป๊บเดียวเองเนาะ ตอนนั้นยังตัวน้อยๆนะคะตัวจิ๋วๆวิ่งไปวิ่งมาอยู่เลยนะคะวิ่งแบบไม่มีเบรกด้วย ตอนนี้โตแล้วโตเป็นสาวแล้วนะคะ
แบ่งกันแล้วครับ ดีใจไหมครับ
คนละสองใบเด้อ คนละสองใบเด้อให้น้ำหวานนะครับผม จ้าขอบคุณครับ
<laughs> แบ่งแล้วแบ่งพี่ๆแล้วค่ะตอนนี้แบ่งพี่ๆแล้วนะคะ เนอะเจ้าของวันเกิดมาแล้ว
ไหนของพ่ออยู่ไหนลูก
อาศัยแล้วลูก พี่วันดีวันนี้ไม่ได้แต่งตัวเลย ให้ต๊อกแต๊กสวยอยู่คนเดียวก็พอละ
ด้วยด้วย
<laughs> โอ้แย่งกันกินใหญ่เลยนะคะแต่ละคน
สายโยก
ได้ทั้งติ๊บได้ทั้งทานอาหาร
ฟังคำน้องเปิ้ลพูดเป็นแล้ว เดี๋ยวเราทำไกล
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สายโยก เดี๋ยวไม่ไม่ควานน้องต๊อกแต๊กไปเกาะต๊อกแต๊กไว้ <laughs> ไม่ให้โยก
เดี๋ยว แต๊ก
กอดไม่ได้อันนั้นต้องหลุดนะคะแม่ปานต้องรุ่นแม่ปานแล้วกระติกกอดไม่หลุดนะ
สายโยกสายโยกกินเสร็จแล้วมาโยกให้ทุกคนดูตอกแต๊กหันหน้ามานี่ว่าตอกแต๊ก
โชว์อาปาก เลยลูกอีก
ขอหน่อยได้ไหมนี่ ขอหน่อยได้ไหมแม่วันเพ็ญบอกว่าสาวน้อยสร้อยคอสวยจังมาแบ่งซิ
ใส่แก้วลงไปแม่เน่าเหรอ
โชว์โยกโชว์แล้วค่ะเอามาโชว์แล้ว ย้าย ย้ายมองตรงชุดที่ทางตัวอันนั้น
พวงมาลัยจากใครนะ
ดูละวุ่นละเวียกันไปหมดเลย เด็กว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงมี เอ ซี เอ็นรัก เอ็นดูรักใครเยอะแยะ
อ่าเก็บเก็บ
เอาเอาเอาจะได้ไหมวันนี้
ใส่กระโปรงสวยโยกซ้ายโยกขวาเลยเนาะ
<chuckles> ชุดสวยชุดสวย
หาแม่แบง
นี่แม่ ตอนนี้เหลือแต่อ้อยแล้วนะคะ ก็ยังกินอ้อยกันอยู่ ผลไม้อย่างอื่นหมดแล้วนะคะ เหลือแต่อ้อย
ทางไหนทางไหนอีก
ทางนู้นเขาว่าไม่เอาครับ
ออนซอนสร้อยคอเจ้าตัวเล็ก <chuckles>
ทางนี้รับแค่เด้อทางนี้รับแค่เด้อ
ออนซอนออนซอนดูค่ะ
ทางนี้รับแทน
ดูเจ้าของงาน ดูเจ้าของงาน
แล้วก็กินมาเลยเนี่ย อ่าเฟิร์นเฟิร์นสวัสดีค่ะกันลูกเร็วขอบคุณเลยเฟิร์น
ตอนนี้ผลไม้หมดแล้วนะคะ จะเหลือแต่อ้อยละ ไปกินอ้อยกันต่อ อ้อยจะเหลือไว้เป็น
ขอบคุณจ้าด้วยขอบคุณจ้าด้วย
ผลไม้สุดท้ายนะคะ
สวัสดีค่ะ
<chuckles> สวัสดีค่ะสวยๆเลยลูก ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้อนแม่ใหญ่เลย
ไอ้โว้มาต้นกูเนี่ย วัดจบกับวัดจบ
ขอฝากช่องด้วยครับ
โยกซ้ายโยกขวา
<chuckles> โยกซ้ายโยกขวา
ฝากช่องน้องนมหวานสตอรี่ด้วยนะครับ
โอ้ย พี่วันดีทำอะไรเนี่ย
ดักแตกเต้นเต้นเต้นใหญ่เลย
ตาเสียงหวานเลยแก้วสวัสดีจ้า ตาแดงแดงเดี๋ยว
อ่ะ <chuckles>
ชาวนอนเกาะดงรักไหน
ขอบคุณค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ จะเต้นแล้วเต้นแล้วอ่ะเต้นเอาเต้นเอาเต้น
เราหยิบแพ้จะไปต้องมี
สวัสดีค่ะพี่คร
หวัง
ีม สวัสดีค่ะ
มาขอบคุณก่อนเร็ว
ขอบคุณค่าแล้ว
ค่ะแม่แม่ก่อนลูก โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอพวงมาลัยได้ไหมนี่ จบงานแล้วนี่ จบงานแล้วแอบ ขโมยพวงมาลัยต๊อกแต๊กก่อน จบงานแล้วแอบขโมยพวงมาลัยต๊อกแต๊กก่อนแล้วกันนะ <chuckles> อ้อยสวยๆเลยนะคะ
ยิงเลยแต่พี่จีจ้าไปพื้นเทิน แต่พี่จีจ้าไปพื้นเทิน
แอร์เรียบร้อยเลยฮะ
ม่วนนะ เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ครีม ขอบคุณค่ะ กินอิ่มแล้วก็ออกมาโยกต่อแล้วนะคะ วันนี้พอปล่อยมากินผลไม้ปุ๊บ ต๊อกแต๊กกินแบบโอ้สุดยอดมากเลย กินเอากินเอาเลยนะคะ
โอ้น่าเลยนะครับพี่กับ
อ่า ปกติจะไม่ค่อยกิน
วันเย็นทั้งกินทั้งห่อเลยนะวันเย็นนะ
พี่บานเย็นทั้งกินทั้งห่อ
วันเย็นทั้งกินทั้งห่อเลย
หอบมาละ พี่บานเย็นทั้งกินทั้งห่อเลยนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ หอบเร็ว ควานบอกหอบเร็ว อ้าว กินอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
ขอบคุณคร
ทั้งักินทั้งห่อ
บ
ขอบคุณค่ะได้ของหวานไปด้วย
ขอฝากช่องน้องลำหวานสตอรี่ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่แม่เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านครั
ค่ะ
บ อายกมือไหว้ขอบคุณค่าสวยๆหน่อย
โอ้ พี่วันดีกราบเลยอ่ะ
จากเสียงหวานหน่อย
โอ้ พี่วันดี อันนี้วันดีน้องสุบัน เอ้ย พี่วันดีสุบรรษานะคะ
ถูก
อันนี้พี่วันดีสุบรรษา
เต้นให้แม่แม่แม่เขาดูหน่อยเล่นลูกเล่นเต้นเล่น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่มานะคะ โอ้ อาเชโอ อาโช อาโช
คนสูง
อาดอกแก้วเขาเป่า พี่วันดีเต้น <chuckles>
ขอบคุณค่าดังๆหน่อยเสียง
ค่ะ โอ้ย สองเชือกนี้แสดงเก่งจังเลย
โอ้ยดึงแล้ว
ดึงแล้ว ดึงแล้ว มีคนดึงแล้ว แต่อันนั้นไม่ดึงนะคะ ดึงพวงมาลัย เอ่อ เป็นดอกไม้ ไปแล้ว กินเสร็จแล้ว แยกย้าย บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ๆก่อนเร็ว <chuckles> แต่ละคน ระบุญระเวีย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ เมตตาสนับสนุนนะคะ ผลไม้หวานๆ มื้อใหญ่มื้อนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ น้องช้างนะคะ ทุกเชือกที่มาวันนี้กินอิ่มมากเลย พี่น้ำหวาน บ๊ายบาย <chuckles> เออ บ๊ายบาย
ไปกันแล้วนะคะแต่ละเชือกก็ไปกันแล้ว
พี่น้ำหวานไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณแม่แอน ขอบคุณคุณแม่วรางคณา ขอบคุณแม่ยุ้ย ขอบคุณแม่ยุ ขอบคุณคุณแม่นานานะคะ <chuckles> ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ น้องๆช้างนะคะ แล้วก็รักเอ็นดูน้องต๊อกแต๊กนะคะ ก็จัดผลไม้มื้อใหญ่ให้นะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นที่รักของแม่ๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้น้องนะคะ ขอพวงมาลัยด้วยหน่อยต๊อกแต๊ก แบ่งกันเร็วเรา <chuckles> เนี่ยค่ะ เขาติดกันมากเลยนะคะ คือแบบยายอ่ะติดหลานมากนะคะ ยายติดหลานมากเนอะ น้องคนเล็กก็ติดพี่สาวมาก คือขยับกันไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไปต้องไปพร้อมกันทั้งหมดสี่เชือกนะคะ ถ้าเอาเชือกไหนเชือกหนึ่งไปไม่ได้นะคะ จะระวุ่นหน่อย อ่า บ้านเราระวุ่นแบบนี้ ถ้าไปไหนก็ไปด้วยกัน พร้อมๆกันนะคะ ถอดละ ถอดชุดละ <chuckles> เฮ้ย แต่ขอหน่อยสิ ที่คอเนี่ย ขอหน่อยสิ ขอหน่อยเร็ว เนี่ย ขออันนี้เนี่ย เนี่ย แล้วทำไมใส่ไม่ถอดเลย ไม่มีดึงด้วยนะคะ โอ้
มานี่แล้วมา
ใส่ไม่ถอดไม่ดึงด้วย
มามามาพี่ไปเจอกระถ่ายรูปหน่อย
อ่ะ พี่วันเย็นถ่ายรูปหน่อยเร็ว
อ๋อเองสวยแล้วรูปสวยแล้ว
อ่ะ ถ่ายรูป
สูง
<chuckles> เยอะ เออ
สูงหมดสูงสวยแล้ว
โอ้เสียงดีจังเลย
สูงสวย อ๋อ
พี่น้ำหวานเดินอ้อมมาจะถึงบ้านตัวเองแล้วนะคะหนู เดินอ้อมมาจะถึงบ้านละ มาอยู่ใกล้กัน
ไปเลยไปเอาเอา
คอถอดได้แล้ว เดี๋ยวพี่วันดีดึงนะ แต่เขาไม่ดึงเลยค่ะ เมื่อกี้ดึง ดึงพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยดาวเรืองค่ะ ดึงจนหลุดไปเลย <chuckles> พามาลัยไปร้านค้าต่อเลยต๊อกแต๊ก <chuckles> โอ้ คืออยู่ค่ะแม่ยุค่ะ ไปด้วยนะ ขอไปด้วยคน <chuckles> เดี๋ยวไปกับแม่ควานสองคนเลยเนาะต๊อกแต๊กเนาะ <chuckles> เดี๋ยวนี้ชำนาญแล้วนะคะ เจอร้านค้าไม่ได้นะ ต้องแวะตลอดเลยนะคะ ต้องเป็นต้องแวะร้านค้าด้วย ตอนนี้ก็ยังติดกันอะ เอ็นดูวันนี้แต๊กเป็นเสีย <laughs> โยกโชว์สร้อยคอ พี่วันดีเธออ้วน หนูกินไปนิดเดียวเองไม่ยุ ใช่ไหมพี่วันดีดูค่ะ อ้อนกันขนาดนี้เลยนะคะ คือเขาติดกันมาก แตกเอ้ย หันหน้ามานี่ก็ได้เด็กๆ หันหน้ามองพี่น้ำหวานกินต้นไม้ไผ่อยู่นะคะ กินต้นไผ่อยู่ เป็นอะไรป้าไปร้านค้ากันเถอะเราไปไหม ไปไหมอ้วนไปร้านค้ากันเรา ฮะไปไหม ไปไหม พาต๊อกแต๊กไปร้านค้าก่อนวันนี้ ไปไหม เออ วันเกิดเลี้ยงอะไรฮะวันนี้ วางแผนอะไรกันพี่น้อง แอบจะไปแอบขโมยหญ้าพี่น้ำหวานแน่เลยค่ะ นู่นน้ำหวานเขากินต้นไผ่อยู่นู่นค่ะ นู่น เออ เนี่ยนู่นนู่นค่ะแอบวางแผนกันจะไปจิกหญ้าพี่น้ำหวานอีกแล้วมั้งเนี่ยสองคนนี้ แตก เน่ไปดึงนมพี่เขายังไงนั่นเพราะ นู่นนู่นโต๊ะแตกดึงนมพี่ นู่นค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่าก่อนเร็วขอบคุณค่าก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ เนียนตลอดเลยนะเธอ เอามาโยกต่อ คุณแม่นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ เราจะพามาดูหญ้าพี่น้ำหวานนะคือไม่เหลือแล้วอะ ตอแต่ขอของขวัญวันเกิดนะให้พี่น้ำหวานเนี่ยค่ะหญ้าพี่น้ำหวานคือแบบแทบจะไม่ไม่ขึ้นแล้วอะค่ะพอขึ้นมานิดนึงก็เด็กๆมาดึงดึงดึงตลอดเลยตอนนี้ไม่เหลือแล้วตรงนี้ ควานนะคะทางเจ้าของเขาไม่ไม่เคยได้ตัดเลยตรงนี้เพราะว่าหญ้าขึ้นไม่ทัน เนี่ยแหละค่ะคนนี้แหละชอบไปดึงของเขาจุ๊บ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 แม่แม่ก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน อ้าย ว้ายตาโตจังเลย ตอนคลอดออกมานะคะตัวเล็กๆจิ๋วมากเลย ตัวเล็กมากแบบ กินนมแม่ก็ไม่ถึงนะคะต้องใช้กระสอบทรายมาวางชั้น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 แล้วก็ให้เขาเหยียบขึ้น เพราะว่าน้องคลอดก่อนเอ่อเรียกได้ว่าคลอดก่อนกำหนดก็ได้นะคะ เขาคลอดตอนสิบเก้าเดือนเอง พี่วดีคลอดตอนยี่สิบสองตองแตกคลอดตอนสิบเก้าเดือนแต่ว่าคลอดไวมากเลย ก็เลยตัวเล็ก คลอดแบบคลอดง่ายด้วยนะคะ มีควานอยู่แค่คนเดียวตอนที่ตอนแต่คลอด ก็ไปเรียกพ่อควานข้างบ้านแถวแถวข้างบ้านมา สามสี่คนก็ออกเลย ไม่มีคนอยู่เฝ้าด้วย คลอดง่ายมากเลยทั้งพี่ทั้งน้องเลย ตอกแตก จะไปหลับต่อไหมเนี่ย เออ หลับต่อไหมคะวันนี้ โอเคค่ะแม่แม่เดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสายโยกด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ